สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนบ้านสว่างสมองครับ วันนี้ก็จะมา ร่วมกิจกรรมปลูกป่านะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันพุธก็จะมีการเรียนการสอนเป็นวิชาลูกเสือ ทางโรงเรียนก็เลยอยากจะ มีการปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็ ทางผมนะครับในฐานะหน่วยอาสาพิทักษ์ป่าซำละองเนี่ย ทางเราก็มีต้นไม้อยู่จำนวนหนึ่งก็คือเป็นต้นประดู่นะครับ วันนี้ก็เลยได้นำต้นไม้มาให้กับโรงเรียนทางโรงเรียนเพื่อที่ให้น้องๆนักเรียนนั้นได้ นำต้นไม้ไปปลูกในคาบวิชาลูกเสือในวันนี้ครับ และนี่ก็เป็น อุปกรณ์นะครับ เสียมนะครับ ซึ่ง น้องๆนักเรียนเนี่ยก็ได้นำมาจากที่บ้านนะครับ เพื่อที่จะมาใช้ในการขุดดินเพื่อที่จะปลูกต้นไม้ในวันนี้นะครับ คุณครูชื่ออะไรครับ
ชื่อคุณครูบีมค่ะชื่อจริงคุณครูธนชยานฤนาถไมตรีค่ะ เป็นคนที่อยู่หมู่บ้านใกล้ๆนี่เองค่ะ แล้วก็มาบรรจุที่โรงเรียนบ้านสว่างสำโองก็คือที่นี่นั่นเอง สภาพนักเรียนก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็น
ต้นอะไรครับ ต้นประดู่นะครับนี่คือต้นประดู่ประดู่เป็นต้นไม้ป่านะครับ วันนี้เราจะร่วมปลูกกันนะ
มีใครอยู่ข้างหลังพี่เปาด้วยนะ พี่เปา พี่เปามีผีอยู่ข้างหลังพี่เปาด้วย ไม่มีพี่อย่าทำลาย
เอาเลยลูก
พี่เปา
แสดงให้เห็นว่าดิน
คุณครูครับ
เอาลงไหมลูก
ขี้เกียจเดือน
ขี้เดือน หรือภาษากลางเรียกว่า
ไส้เดือนไส้เดือน
ถ้าไส้เดือนอยู่ในดินนี่ แสดงว่าตรงนั้นเป็นดินอุดมสมบูรณ์หรือดินไม่อุดมสมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์
อ๋อ เป็นไงบ้างครับวันนี้ได้ปลูกต้นไม้สนุกไหมครับ โอ้
สนุกสนาน
ปลูกต้นไม้แล้วได้อะไรครับ
ได้ความรู้
ความรู้ได้บุญได้ความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมครับ เราทำให้โลกเขียวขึ้น ครับสำหรับกิจกรรมปลูกต้นไม้ในคาบวิชาลูกเสือของโรงเรียนบ้านสว่างสมองวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าของผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวฝากติดตาม กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย